Check one two two check one two two ฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4ฮัลโหลทดสอบ check one two two นะครับอันนี้เป็นการทดสอบ power mix นะครับ12 channel ยี่ห้อโปรพัทนะครับ650 ต่อข้างที่ 4 โอห์มนะครับสองข้างรวมกัน 1,300 นะครับ คุณพี่ นะครับเดินทางมาจากสุโขทัย นะครับมาเยี่ยมเยียนที่ร้านเรานะครับแล้วก็สนใจ mix ตัวนี้
มาไกลมาก
ขอทดสอบก่อนได้ไหมก่อนที่จะซื้อเราก็จัดให้นะครับ ตอนนี้เราก็ทำการต่อ sub 15 นิ้วคู่หนึ่งแล้วก็กลาง 12 นิ้วพร้อมแหลมหัวจรวดนาโนวานะครับอีกคู่หนึ่งก็คือ แยกซ้ายขวาเลย เดี๋ยวให้ฟัง sound เป็นยังไงบ้างครับคุณพี่ได้ฟังแล้ว ครบวงจรไหม
ครบครบ
นะ option ครบเลยนะครับ เอฟเฟกต์ก็ดี
น่าจะ
นะครับเสียงก็แน่นเนาะ
คุ้ม
นี่คุณพี่เขาจะเอาไปแยกลายด้วยใช่ไหมที่บอกนะครับที่บอกไว้ก็จะมีประมาณ 6-8 ลายเนาะถ้าเอา8ช่องเลยเนี่ยผมมองแล้วว่ามันโอกาสข้างหน้ามันเพิ่มไม่ได้มัน fix นะครับคือมัน fix ไปแล้ว อย่างนี้ยังเหลืออยู่4ช่อง ก็ใช้8ยังเหลืออีก4แล้วแต่เราว่าเราจะเอาไปทำอะไรเพิ่มก็ได้ไมค์สัก2 3 4ก็ได้นะครับตัวนี้มีบลูทูธ USB นะครับ มีบลูทูธมี USB นะครับให้พร้อมเลยแล้วแต่เราไปเลือกเล่นเอา นะครับ option ครบจริงๆแล้วสามารถทำเป็น mix ใบได้ด้วย
อ่ะร้องดิ Jingle Bell ดิ <laughs>
เช็คเช็คฮัลโหลทดสอบทดสอบ check one two two เฮ้ one two two สวัสดีครับเช็คเช็ค โอเคคุณพี่งั้นขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกับร้านเด๊นท์บางบ่อหรือร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์นะครับขอขอบคุณคุณพี่ครับขอบคุณทุกท่านครับ